สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแบบว่ามุมที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่คือห้องนอนของขวัญเองแต่ได้ <laughs> นี่นะคะเป็นมุมห้องนอนของขวัญนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็การนอนหลับให้สบายนะคะทุกคนเกริ่นก่อนเลยคือขวัญเป็นคนที่ทำงานที่บ้านนะคะถ้าใครที่ทำงานที่บ้านจะรู้เลยว่าเรามองไปทางไหนอ่ะมันก็จะเป็นมุมถ่ายงานถ่ายงานทำงานทำงานไปหมดเลยมันไม่รู้สึกว่าแบบมันมีที่ที่ผ่อนคลายแบบจริงๆอย่างห้องนอนขวัญเนี่ยก็เป็นฉากในการถ่ายงานอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยขวัญก็จะคลายเครียดโดยการใช้กลิ่นเหมือนกลิ่นบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีเทียนมีแบบว่า diffuser มีก้านหอมอะไรเงี้ยวางอยู่แบบกระจายกระจายทั่วบ้านแล้วก็เป็นคนชอบแบบพวกครีมอาบน้ำหอมๆโลชั่นหอมๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเอาไว้ง่ายๆนะคะแล้วก็ที่ที่ขวัญรู้สึกผ่อนคลายที่นึงคือห้องน้ำตอนอาบน้ำนั่นเองค่ะทุกคนคือบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วศาสตร์ของกลิ่นหอมมันมีอะไรที่น่าสนใจมากและมันใช้ในการบำบัดความเครียดได้จริงๆอย่างจะมีบางกลิ่นที่ขวัญเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือเรียนเกี่ยวกับพวกอโรมาอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันเนาะเขาก็จะบอกเลยว่ามันจะมีบางกลิ่นนะคะที่มันสามารถปรับจูนสารเคมีในสมองเรานะคะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ด้วยไม่อย่างนั้นเวลาที่เราไปสปาไปนวดอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีกลิ่นให้มันรู้สึกแบบผ่อนคลายทำไมอะเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแชร์นะคะเทคนิคการผ่อนคลายของขวัญง่ายๆในห้องน้ำนะคะอย่างแรกนะคะทุกคนที่ขวัญจะมาใช้ในการอาบน้ำวันนี้นะคะเรียกว่าเป็นกลิ่นหอมที่แบบฟินมากแล้วก็ใช้มาเกือบจะหมดขวดแล้วนะคะเขามีเทคโนโลยีความหอมที่ช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายตอนอาบน้ำได้ด้วยนะคะนั่นก็คือ Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender ขวดนี้เลยจะเห็นว่าใช้เพลินมากนะคะจะหมดขวดแล้วต้องย้ำตัวเองว่าเดี๋ยวฉันต้องเอาไว้ถ่ายรูปก่อนถ่ายคลิปก่อนนะคะไม่งั้นมันหมดแน่นอนนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขามีเทคโนโลยีความหอมนะคะที่ชื่อว่า DreamScentz ค่ะทุกคนเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการจดสิทธิบัตรเลยว่าเป็นเทคโนโลยีกลิ่นหอมนะคะที่ช่วยในการผ่อนคลายได้จริงๆนะคะมันก็จะช่วยให้ในเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเราอาบพร้อมน้ำอุ่นนะคะทุกคนมันจะผ่อนคลายมากและด้วยความที่เขาเป็นเจลอาบน้ำที่แบบมันจะมีความแบบหนานุ่มของ texture นิดนึงทำให้รู้สึกว่าแบบโหเวลาที่เราลูบไปเนี่ยเราอาบน้ำอุ่นไปด้วยเนี่ยทำให้รู้สึกเฮ้ยมันคลายเครียดจริงๆอะอย่างวันนี้ขวัญทำงานทั้งวันเลยใช่ไหมคะเวลาที่เราได้อาบน้ำได้เจอน้ำอุ่นได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสดชื่นแล้วพอได้กลิ่นจากเจ้าตัวนี้นะคะมันก็จะรู้สึกว่าแบบ มันหายเหนื่อยไปได้เยอะเหมือนกันนะมันช่วยทำให้สมองที่มันล้าๆมันรู้สึกมันได้คลายเครียดมากขึ้นแล้วเจ้าตัวนี้นะคะเขาได้กลิ่นหอมมาจากลาเวนเดอร์ค่ะทุกคนซึ่งลาเวนเดอร์ในขวดเนี่ยเป็นลาเวนเดอร์ออร์แกนิกนะคะที่ได้รับการรับรองโดยสถาบันคอสมอสด้วยนะคะใครที่เป็นสายออร์แกนิกก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยค่ะขวัญได้ไปค้นข้อมูลมานะคะลาเวนเดอร์เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าหมอฟันนะคะที่ได้เอากลิ่นเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องทำฟันนะคะวัดผลออกมาแล้วว่าคนไข้ที่มาทำฟันนั้นนะรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลลดลงด้วยนะคะในขณะที่อยู่ในคลินิกหมอฟันนะคะเพราะว่ากลิ่นลาเวนเดอร์จะมีสารที่ไปกระตุ้นระบบประสาททำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลดความเครียดวิตกกังวลลงทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็อยู่บนเตียงแล้วคือบอกเลยว่าพออาบน้ำเสร็จคือรู้สึกดีขึ้นมาก จากตอนแรกที่วันนี้รู้สึกแบบปวดหัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเป็นสิวด้วยนะคะ จากการที่แบบกินยาคุมแล้วแบบร่างกายมันเพิ่งจะปรับตัวขวัญก็จะมีความแบบเครียดๆอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือใช้ครบ step นั่นเอง Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender Baby Lotion นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นเดียวกันเลยกับตัวเจลอาบน้ำเมื่อกี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเทคโนโลยีเดียวกันเลยคือ DreamScentz นั่นเองสำหรับทั้งสบู่เหลวอาบน้ำและสระ Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender และโลชั่นบำรุงผิว Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender นะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะ ไม่ใช่แค่เด็กนะคะ คนที่มีผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็สามารถใช้ได้เลยหายห่วงเลยนะคะ จะบอกว่าฟินมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นจะยิ่งติดผิวเลยเมื่อเราใช้คู่กันนะคะ ติดบนชุดนอนติดบนเสื้อนะคะทำให้นอนแล้วยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆบนผิวของเราด้วย ช่วยให้หลับสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยคลายเครียดได้มากขึ้นเลยค่ะ ก็เจอกันไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคนะคะ การอาบน้ำยังไงให้รู้สึกผ่อนคลายของขวัญนะคะหลังจากที่เราเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ใครที่ชอบนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าเครียดเพราะว่าสมองเรามันเหนื่อยละลองใช้ดูนะคะสำหรับ Babi Mild ทั้งสองตัวนะที่ขวัญได้แนะนำไปเนาะเพราะจริงๆแล้วอะค่ะอาการนอนไม่หลับอะบางทีมันเกิดจากการที่เรารู้สึกเครียด รู้สึกกังวลอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เราไม่หลับนะคะ การที่ได้กลิ่นอะไรที่มาช่วยบำบัดความเครียดของเรานะคะมันอาจจะทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นด้วยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มาแชร์เทคนิคนะคะ การผ่อนคลายให้นอนหลับสบายมากขึ้นเพียงเท่านี้ ใครสนใจก็ไปลองซื้อ Babi Mild มาใช้ดูนะคะ เพราะว่าขวัญรู้สึกว่ากลิ่นเขาดีจริงๆมันไม่ได้ฉุนเกินแล้วมันก็ไม่ได้อ่อนเกินไป กลิ่นติดเสื้อผ้าแล้วมันแบบกลิ่นมันตีมาอ่อนๆ ตอนที่เรานอนแล้วมันฟินมากๆเลยนะคะไปลองดูกันนะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วก็ good night ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ